รีวิวน้ำหอมฉีดที่ตัวนัวที่เตียงฉีดปุ๊บผู้สะกิดปั๊บของแจนยัวแต่ละกลิ่นให้ค่ะจัดไป รีวิวที่กลิ่นแรกนะคะกลิ่นนี้ลูกค้าบอกว่าฉีดไปไหนมีแต่คนทักฉีดไปหาแฟนแฟนก็ทักนะคะ ชื่อว่ากลิ่น Sweetie Picnic ค่ะกลิ่นนี้นะคะ มีความหอมหวานเซ็กซี่น่าค้นหานะคะ มีความหอมของดอก peony ดอก lilac ทำให้รู้สึกแบบว่าเป็นกลิ่นที่fresh fresh เบาสบายสดชื่นนะคะ มีความหอมหวานแต่หวานไม่เลี่ยนนะคะ เป็นกลิ่นที่ไม่ทำร้ายคนรอบข้างใช้ได้ทุกโอกาส เหมาะกับการฉีดไปเดทฉีดไปเรียนหรือว่าฉีดไปทำงานมากๆค่ะ หอมจริง ๆ ค่ะกลิ่นนี้ confirm เลยค่ะ หอมเซ็กซี่เย้ายวนต้องกลิ่น Sexy on the Beach เท่านั้นค่ะ กลิ่นนี้มีความหอมจนออร่าจับค่ะ เป็นกลิ่นที่ให้ความหลงใหล มีความเร้าใจ แล้วก็ความชุ่มฉ่ำของแบล็คเบอรี่ยิ่งจะทำให้ผู้ที่ได้กลิ่นเนี่ยรู้สึกซาบซ่านะคะ ได้ลุคที่มีเสน่ห์เย้ายวนชวนเคลิ้มเป็นสาวมั่นที่น่าค้นหาที่สุดต้อง Sexy on the Beach เท่านั้นค่ะ กลิ่นที่มีเสน่ห์ยิ่งดมยิ่งหอมต้องยกให้ตัวบอนนี่โบเลยค่ะ เป็นกลิ่นที่ขายดีมาก มีความหอมแป้งๆแต่เป็นแป้งที่เรียบหรูดูแพง เป็นกลิ่นของคนรวยเลยก็ว่าได้ค่ะ มีความหอมหวานที่ soft ละมุนแอบเย้ายวน ดูเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนแต่เซ็กซี่แบบมีจริตมีชั้นเชิงหนุ่มๆได้กลิ่นคือมีฟินแน่นอนค่ะ กลิ่นนี้นะคะ ยกให้เป็นกลิ่นที่มีความซับซ้อนน่าค้นหาแบบสะใจคือกลิ่น Wood Sand ค่ะ กลิ่นเนี้ยเหมาะกับคนที่ต้องการได้ลุคน่ารักปนเท่ๆ หรือว่ามีความผสมเซ็กซี่นิดหน่อยคือกลิ่นเขามีความซับซ้อนแบบนั้นเลยจริง ๆ คือมันจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลายมิติแล้วก็มันน่าค้นหานะคะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นสะอาด fresh fresh เลยค่ะ ทุกคนเป็นกลิ่นที่นุ่มละมุนโปร่งสบาย แล้วก็มีความบางเบา มีความสดชื่นนะคะ แล้วแอบมีความแป้งนิดๆด้วยค่ะ เป็นกลิ่นที่ติดทนนานมาก และเป็นกลิ่นที่เป็นมิตรไม่ทำร้ายคนรอบข้าง ใครได้กลิ่นนี้คือมีถามแน่นอนว่าใช้กลิ่นอะไร คือมันเป็นกลิ่นที่แบบว่าเอกลักษณ์แบบตะโกน